ใส่ใหม่ใช่ไหมแม่
ไปว่ากันเลย มาเป็นเพื่อนผมเกิดผ่านไปจาก เลย
นี่ครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชื่อเจ้าสามสี นี่คือเจ้าน้ำตาลคุณผู้ชม
อุ้มทุกตัวเลยลูก
Take one home. No.
เจ้าดำ
Take one home.
เจ้าดำ อ๋อ ตื่นไหมแม่ อุ๊ย กิ่งไม้นี่ก็เกี่ยวเก่งจริงนะ
บอกแล้วใครสนใจรับเลี้ยงได้นะคะ
คุณผู้ชมครับ
ไม่มีเจ้าของนะคะ
คือผมมีอะไรบางอย่างก็คือผมแนะนำให้เลี้ยง3ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ใครสนใจมารับเลี้ยงได้นะครับคุณผู้ชม ผมจะลาคุณผู้ชมนะคะ บ๊ายบาย